อ่ะวันนี้มาต่อคิวซื้อบัตรหนังรอบพิเศษ
คือเชื่อไหมว่าไม่มีอารมณ์นี้มานานมากแล้ว ถ้าไม่ได้มาดูหนังเองเนี้ยเรารู้สึกว่าการมีชีวิตด้วยกันมามามาจะบอกว่าใช้คำว่ามาแย่งซื้อตั๋วก็ไม่ใช่มาซื้อตั๋วในแบบที่มายืนซื้อกับเขาเองเงี้ยชีวิตคนปกติเนี่ย อันเนี้ย จำไปนานจำไปจนตาย เพราะว่า มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่มาไม่ได้อะมันมันประทับใจมันมันผูกพันอยู่กับเรามาโอ้โหกี่ปีก็ไม่รู้ว่าสมัยก่อน เรียนหนังสือเสร็จก็ต้องมามาสยามมาสกาล่ามาดูหนังลีโดอะไรพวกนี้มันเป็นความผูกพันไปแล้วอะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่า ขอมาเช้าหน่อยเถอะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาแย่งกันซื้อตั๋วเยอะมากซึ่งคนเยอะจริงๆวันนี้ มาตั้งแต่แปดโมงก็มีคนมาเข้าเข้าคิวรอแล้วอะ แล้วก็แอบคิดว่าเฮ้ยกูจะได้ป่ะวันนี้กูจะได้ตั๋วป่ะวันนี้อะไรเงี้ยปรากฏว่ามาถึงปุ๊บ ไอ้ย่าคิวที่ยี่สิบกว่าก็ถือว่าอ่ะโอเค สี่ร้อยกว่าที่นั่งเพราะว่าเขาต้องเขาต้องแบ่งไอ้ไอ้ social distancing เอาไว้ด้วยใช่ไหมฮะ ก็จากแปดร้อยกว่าที่นั่งเก้าร้อยกว่าที่นั่งก็เหลือประมาณสี่ร้อยกว่าเราเป็นคิวที่ยี่สิบสองนั่นแปลว่าเราได้ดูแน่นอนในรอบสุดท้ายอะไรเงี้ยอืม
อืม ถือว่าเรามาเช้าแล้วยังมีคนเช้ากว่าเรา
ใช่ มาเช้ามากอะไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องตื่นเช้ามาเพื่อจะมาซื้อตั๋วหนังอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วแล้วแบบ เฮ้ย มันเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งซึ่งแบบเออเหมือนสมัยเด็กๆเวลาเรามาซื้อตั๋วหนังที่โรงหนังพวกเนี้ยเราก็ต้องมายืนรอคิวยาวๆอย่างนี้ไงนึกออกป่ะแต่ว่าด้วยปัจจุบันนี้โรงหนังมันมีเยอะมากอะโรงโรงพวกนี้มันก็รู้สึกว่า มันกลายเป็นสิ่งที่ถูกลืมความรู้สึกไปแล้วอะแต่มันดึงดึงดึงสิ่งดีๆเรากลับมาได้ในวันนี้อืม
อืมเป็นไงบ้างพอได้ครอบครองตั๋วหนังรอบพิเศษนี้
ดีแล้วเขาน่ารักมากเลยนะเขาแบบเอาเอาตั๋วหนังที่ปกติ คือเขาจะแมนนวลมากใช้ใช้วิธีการเอาเหมือนเดิมฮะไม่มีการใช้คอมพิวเตอร์ใดทั้งสิ้น แต่ว่า feeling ของการซื้อตั๋วหนังวันนี้เขาจะเอาตั๋วใบนั้นเนี่ยใส่ซองพลาสติกไว้ให้เราเก็บเป็นที่ระลึก แล้วก็มีตั๋วแยกมาอีกตั๋วหนึ่งซึ่งระบุที่นั่งเอาไว้หมดเลยนั่นแปลว่าเราจะมีตั๋วทั้งหมดอยู่สองชิ้น ไว้เก็บเป็นที่ระลึกอันนึงแล้วก็เอาไว้ผ่านเข้าไปดูในรอบสุดท้ายอีกอันนึงซึ่งยังไงก็ตามเราก็จะได้เก็บไว้สองชิ้นแต่อีกชิ้นหนึ่งเขาอาจจะมีการงับหรืออาจจะแบบเจาะรูหรืออะไรอะไร whatever แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม
ดีครับดีรู้สึกดี
ความรู้สึกยังไงบ้างคะห้าสิบเอ็ดปีโรงหนังนี้จะเป็นตำนาน
มันมาตั้งแต่ก่อนเราเกิดอะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เราเสียดายเนาะแต่ว่าเราก็เข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจโรงหนังอะซึ่ง เราเคยมาดูครั้งหนึ่งแล้ว รอบที่เรามาดูอะเป็นรอบบ่ายเชื่อไหมว่าคนที่นั่งดูในรอบนั้นไม่ถึงสิบคนเลยในขณะที่โรงเก้าร้อยกว่าที่อะแปดร้อย เก้าร้อยที่ เราก็คิดต่อว่า แล้วยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้โหคนที่เป็นคนลงทุนน่ะ เขาคงลำบากมากเนาะเพราะว่าอยากใจมันรักแต่ว่ามันไม่มีคนมาต่อต่อยอดเรื่องเงินทุนให้กับเขาอ่ะถึงวันนี้มันก็หลายรอบแล้วอ่ะเราว่ามันอาจจะต้องถึงเวลาจริงๆแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราเองก็คิดในมุมที่ คนทำก็คงไม่ไหวแล้วอ่ะแต่คนดูอย่างเราก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ก็ไม่ได้มีเงินที่แบบมาเทคโอเวอร์หรือจะเอาไปทำอะไรต่อได้อะไรเงี้ยเราก็ได้แค่แค่ยืนมองมาเก็บความรู้สึกที่ดีแล้ววันหนึ่งมันก็จากไปกลายเป็นตำนานเหมือนทุกวันนี้ที่เวลาเราโหยหาความเป็นวินเทจเราจะไปดูในเพจที่เป็นรูปเก่าๆของกรุงเทพมหานครหรือ หรือสถานที่ไหนๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นความผูกพันที่เรามาแล้วเรารู้สึกว่า มันน่าเสียดายมากอะสกาล่าก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกห้าปีข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้า อารมณ์ก็คงไม่ต่างกันมันก็คือเต็มไปด้วยความเสียดายบนความรู้สึก ประทับใจอ่ะอืม
ใจหายไหมคะโรงหนังที่เกิดมาพร้อมเรา
มาก ใจหายมาก ยังแอบคิดว่าจะมีอัศวินม้าขาวมามาช่วยทำให้มันได้ไปต่ออีกสัก ห้าปีสิบปีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ณเวลานี้เรารู้สึกเลยว่าเราพูดได้เลยว่าเราใจหายมาก
อืม
ก็ ไม่รู้ว่าเดินผ่านจากนี้มันจะเป็นยังไงเมื่อก่อนเราเดินผ่านเราไปกินข้าวในซอกเนี้ยเรานั่งกินข้าวมีหนูวิ่งอะไรมันก็โอเคมันก็เป็นเป็นเป็นฟีลลิ่งของความ
อา
วัยรุ่นอะเนาะ ทุกวันนี้มันก็จะมีร้านอาหารอยู่แต่สะอาดสะอาดมากแล้วก็ที่สำคัญคือ มันจะไม่มีไอ้ตรงเนี้ยแล้วมันจะไปเป็นอะไรต่อเราก็ไปดูกันต่อไปเนาะเหมือนวันวันนี้ที่เราขับรถนั่งรถไฟฟ้าผ่านโรงหนังสยาม มันไม่มีแล้วมันเป็นสยามวันไปแล้วผ่านลิโดมันก็เป็นลิโดคอนเน็กไปแล้วแต่มันไม่มีโรงหนังแล้ว มันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่า อืมภาพเก่าๆมันกลับมาใจหายอ่ะอืม
อืมพอเห็นแล้ววันนี้ มันจะกลายเป็นตำนานเป็นยังไงพอหันไปมอง
เออก็เสียดายเสียดายเสียดายในความ ความเป็นเป็นสถาปัตยกรรมที่ที่มันสวยจริงๆเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ผูกพันกับโรงหนังมากมาตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนบ้านอยู่ข้างโรงหนังเยอะมากฮะดูหนังดูหนังเป็นชีวิตจิตใจมากเลยนี่ก็เป็นอีกโรงหนึ่งที่ที่เราไปดู ก็ ก็ พูดได้คำเดียวว่าเสียดายแต่มันก็คงไม่ได้เสียใจอะไรมากเพราะมันก็เป็นไปตามกลไกของโลกอะเนาะเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งแต่แค่ว่า จะไม่มีมันในวันข้างหน้า มันก็อารมณ์นั้นน่ะมันก็เสียดายเสียดาย
อืมโอเคขอบคุณ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ